โปรดีฟรีดาวน์มาแล้วจ้า นี่เลยคันเดียวคันสุดท้ายของโชว์รูมนะคะ นี่คือพี่ Xpander Cross นะคะ MY ยี่สิบสาม เป็นรถน้ำมันนะคะ ตัวนี้แอนนี่มาจัดโปรโมชั่นให้กับคุณผู้ชมนะคะ เหลือคันเดียวนะคะ ตัวนี้เป็นรถกิจกรรมนะคะ ไมล์น้อยด้วย วันนี้แอนจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูรอบๆคันเลยว่า ฟรีดาวน์กับแอนเนี่ย ได้อะไรบ้างนะคะ แต่แอนบอกไว้เลยว่าที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่ตอนนี้ทั้งคันนะคะ แอนให้ทั้งหมดเลย โดยที่ไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะคะ
Wow.
ค่ะคุณผู้ชมแอนนี่จะพาคุณผู้ชมดูรอบๆคันนะคะ ว่าให้อะไรบ้างนะคะ โลโก้ Xpander Cross นะคะ เป็นสีดำเงา กล้องรอบคันหรือกล้อง สามหกศูนย์ นั่นเองนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันทรงวิชั่นมาพร้อมกับไฟ daylight สวยๆ แบบนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวแอนนี่พาคุณผู้ชมมาชมรอบๆคันในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยละกันนะคะ คิ้วกันศาสตร์ฟิล์มเซรามิกนาโนเป็นแบรนด์ Ultimate นะคะ ตัวนี้รับประกันอยู่ที่ สิบ ปีนะคะ เบ้าครอบมือเปิดนะคะ กล้องรอบคันจุดที่ สอง และ สาม จะอยู่ที่กระจกมองข้างซ้ายและขวานะคะ และชุดแต่งสเกิร์ตทรงวิชั่นด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สเกิร์ตทรงวิชั่นด้านหลังนะคะ ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด สอง จุดนะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้นฝาท้ายไฟฟ้า สาม สเต็ปนั่นเองนะคะ มาดูในส่วนของภายในนะคะ กล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังนะคะ พรม ห้า ดี ปูให้ทั่วทั้งคันนะคะ และถาดท้ายค่ะ ระบบ Blind Spot แจ้งเตือนจุดอับสายตาค่ะ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันต่อเลยแล้วกันนะคะ กล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าเป็นแบบ Android นะคะ จอหน้า Android ขนาด สิบสองจุดห้า นิ้วที่มาพร้อมระบบ เอ ดี เอ เอส นะคะ Quick Charge นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ไฟสองเท้าแบบ แอล อี ดี และพรม ห้า ดี แบรนด์ Star Navi ตัวนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมเลยว่าปูให้ทั่วทั้งคันจริงๆนะคะ และต่อมาเป็นสครับเพจแบบ สอง ชั้นนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างยังใหม่หมดนะคะ คุณผู้ชมตัวนี้ใครที่สนใจนะคะ สามารถ add Line มาเพื่อนัดมาดูรถกับแอนได้เลยนะคะตั้งคะคุณผู้ชมโปรไฟไหม้เลยละกันนะคะ เห็นแบบนี้ทั่วทั้งหมดทั้งคันเนี่ยแอนนี่ให้คุณผู้ชมไปเลย โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียวนะคะ คันนี้แอนนี่จัดฟรีดาวน์ให้เลยเน้นย้ำว่าฟรีดาวน์คันเดียวคันสุดท้ายนะคะ เป็นรถกิจกรรมไมล์น้อยนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถนัดวันเวลาแอดมาสอบถามแอนก็ได้หรือโทรมาก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเข้ามาดูรถแอนนี่การันตีเลยว่ารถคันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะใหม่เอี่ยม ทุกอย่างยังเอี่ยม สภาพยังดี เพราะฉะนั้นอย่ารอช้ายกหูหรือ add Line แอนนี่มาได้เลยนะคะแอนนี่ยินดีให้คำปรึกษานะคะอ่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลามารับชมแอนนี่ในวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ